สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเบลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Singular and Plural noun นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้ก่อนว่า 2 คำนี้หมายความว่าอะไรค่ะ Singular nouns นะคะ หมายถึงคำนามรูปเอกพจน์ มีเพียงหนึ่งเดียวหนึ่งอัน ซึ่งเป็นได้ทั้งคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้ มีได้เพียงรูปเดียวนั่นคือเอกพจน์ค่ะ ส่วน Plural noun นะคะ หมายถึงคำนามรูปพหูพจน์ มีมากกว่า 1 ลักษณะที่สังเกตเห็นได้ก็คือ มีการเติม s หรือ es ท้ายคำนามรูปเอกพจน์นั่นเองค่ะ มาดูคำศัพท์ตัวอย่างสักหน่อยนะคะ ถ้าคำศัพท์เอกพจน์เป็นคำว่า camera พหูพจน์ใส่ s ลงไปได้เลยค่ะ two cameras หรืออีกคำหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเอกพจน์ watch พหูพจน์ค่ะ three watches แบบนี้ค่ะ Singular noun นะคะ and plural noun นะคะ มี 8 ข้อหลักๆที่ต้องจำค่ะ อันที่ 1 นะคะ ง่ายๆเลยคือเติม s หรือ es อันที่ 2 ตัดอักษร y ออกและเติม ies อันที่ 3 ตัด f หรือ fe ออกและเติม ves อันที่ 4 นะคะคำนามที่เป็นได้เฉพาะรูปพหูพจน์ อันที่ 5 ค่ะ เอกพจน์บางคำเมื่อเป็นรูปพหูพจน์จะมีรูปเฉพาะ อันที่ 6 นะคะคำผสมทำให้เป็นพหูพจน์ได้โดยเปลี่ยนแปลงคำหลักค่ะ อันที่ 7 คำที่มีรูปเอกพจน์และพหูพจน์เหมือนกันค่ะ และอันสุดท้ายอันที่ 8 นะคะคำนามบางคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูรายละเอียดกันต่อเลยค่ะ ข้อ 1 ค่ะ เติม s หรือ es ท้ายคำนามนับได้รูปเอกพจน์มีตัวสะกดท้ายคำอาทิ ch sh s หรือ x เช่น ถ้าเป็นคำเอกพจน์ peach พหูพจน์จะอ่านว่า peaches เอกพจน์ box พหูพจน์ boxes เอกพจน์ cup พหูพจน์ cups เอกพจน์ kiss พหูพจน์ kisses ข้อ 2 ค่ะ คำนามนับได้รูปเอกพจน์ ลงท้ายด้วยอักษรพยัญชนะที่ไม่ใช่สระ a e i o u ตามด้วยตัว y ให้ตัดอักษร y ออกและเติม ies เมื่อเปลี่ยนเป็นรูปพหูพจน์ค่ะ เช่น ถ้าคำเอกพจน์คือ city พหูพจน์จะตัด y ออกและเติม ies เป็น cities หรือคำว่า family เป็น families Baby เป็น babies spy เป็น spies แต่ถ้าหากคำนามนับได้รูปเอกพจน์ลงท้ายด้วยอักษรสระคือ a e I o u และตามด้วยตัว y ให้เติม s ท้าย y ได้เลยนะคะ เมื่อเปลี่ยนเป็นรูปพหูพจน์ เช่น ถ้าคำเอกพจน์คือ day พหูพจน์เติม s ลงไปได้เลยค่ะ เป็น days หรือคำต่อไปค่ะ river เป็น rivers คำสุดท้ายค่ะ boat เป็น boats ข้อ 3 ค่ะ คำนามนับได้รูปเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เอา f หรือ fe ออกได้เลยนะคะ แล้วเติม ves แทนได้เลยค่ะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ คำเอกพจน์ loaf พหูพจน์ loaves คำต่อไปค่ะ knife เป็น knives life เป็น lives leaves เป็น leaves wife เป็น wives แบบนี้ค่ะ ข้อ 4 คำนามนับได้บางคำเป็นได้เฉพาะรูปพหูพจน์ โดยลงท้ายด้วย s หรือ es ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ trousers shorts jeans glasses ข้อ 5 คำนามนับได้รูปเอกพจน์บางคำ เมื่อเป็นรูปพหูพจน์ จะมีรูปเฉพาะ ไม่เป็นไปตามหลักที่กล่าวมาต้องอาศัยการจดจำนะคะ เช่น man เป็น men woman เป็น women child เป็น children person เป็น people tooth เป็น teeth foot เป็น feet ข้อ 6 คำผสมหรือ compound words เมื่อจะทำให้เป็นพหูพจน์ทำได้โดยการเปลี่ยนแปลงคำหลักค่ะ เช่น headman เป็น headmen doorbell เป็น doorbells stepfather เป็น stepfathers และคำสุดท้ายค่ะ son-in-law เป็น sons-in-law ข้อ 7 คำที่มีรูปเอกพจน์และพหูพจน์เหมือนกัน เช่น เป็นเอกพจน์ใช้ sheep พหูพจน์ two sheep deer เป็น two deer fish เป็น a lot of fish fruit เป็น a basket of fruit ในตัวอย่างนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเราใส่จำนวนลงไปมากแค่ไหน แต่คำศัพท์ก็ยังเป็นคำเดิมค่ะ ข้อ 8 คำนามบางคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศ เมื่อเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ จะไม่เข้ากฎเกณฑ์ที่กล่าวมา เช่น เอกพจน์ agendum พหูพจน์ agenda เอกพจน์ memorandum พหูพจน์ memoranda เอกพจน์ phenomenon พหูพจน์ phenomena แบบฝึกหัดท้ายบทเรียน ในครั้งนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เป็น crossword game นั่นเองค่ะ หากนักเรียนยังงงและสงสัย ลองกลับไปดูที่ต้นคลิปได้นะคะ มีคำศัพท์ให้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คำศัพท์ในตอนนี้คือคำศัพท์รูปแบบเอกพจน์ อย่าลืมเปลี่ยนเป็นรูปแบบพหูพจน์ด้วยนะคะ เรื่องภาษาเป็นเรื่องของการฝึกฝนนะคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกฟัง และฝึกพูดเยอะๆนะคะ และนักเรียนจะยิ่งเก่งขึ้นไปค่ะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำ crossword game ในครั้งนี้ให้ถูกต้องทุกข้อเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ